ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
อยู่กับ หาแดกครับ ผมโจโลครับ
ผมกันครับ ดูครับ ผมไม่กันครับ ผมยุ่งหมดแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันสังคมนะฮะหลังจากต่อจากคลิปที่เราทุลักทุเล EP เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ฮะ ดูกันที่กลุ่มตัวไอนะฮะกลุ่มตัวไอฝั่งไหนก็ไม่รู้อ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปหาแดกต่อกันนะครับ พูด
ครับไปหาแดกต่อทำไมผมมันยุ่งยังเลยบรรยากาศสวยมากเลยครับ นี่รีสอร์ทครับ แต่เราไม่ได้พักไปหาแดกครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้หาแดกก็มาถึงร้าน <laughs> มารูชาแล้วนะครับ ก็ เมนูถูกมากครับ19 บาท 24 บาทถูกมากครับ เดี๋ยวรอดูรสชาติว่าจะเป็นยังไง
พูดใหม่ครับพูดใหม่
เดี๋ยวรอดูรสชาติครับว่าจะเป็นยังไงครับ มีไมค์ครับ มีไวเลสประตูพัฒนาครับ มีไวเลส
ไม่เห็นอะไรหรอกครับมืดหมดเลยครับ
ตอนนี้เราสั่งโกโก้มิ้งกับอะไรนะ
กับชานมแคนตาลูป
กับสั่งชานมแคนตาลูปครับ เดี๋ยวรอน้ำครับ นี่ก็ได้น้ำแล้ว ครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราก็สั่งน้ำมาฮะของผมเป็น ชาเขียวแคนตาลูปไม่ใช่ไหมวะชาเขียวนมสด ลืมเมนูเจ้า
ของผมโกโก้มิ้งครับ
ของผมเป็นชานมแคนตาลูปครับ ไปดูมาเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะเพราะว่าถูกมากนะครับ นี่แหละผมชอบแบบนี้แหละ
ไม่ใช่กิน
ซื้อ 2แก้วแค่53 บาทเองร้านอยู่ที่ไหนครับ
อำเภอสังคมครับ ตรง ป้ายสุดชายแดนนะครับ มาหากินกันได้ครับ รสชาติเหมือน
ของผมนี่จะเป็นรสชาติของแคนตาลูป
อะไรติดจมูก
อะไร
<laughs> อร่อย โหอิ่มเลยเนี่ยไม่ต้องกินข้าวเย็นนะ รสชาติเหมือนฮอนเลยชิมดู มุกอย่างนุ่ม ช่วงโซเลครับ
โซเหลีแล้วมันได้ยินอะไรเดี๋ยวจะไม่ว่าหรอโซเหลี ได้ยินแต่เสียงรถสาเหตุที่มานั่งข้างนอกไม่ใช่เลยนะไม่ใช่ว่าข้างในร้านไม่อยากนั่งเลยนะ ไม่ใช่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกคลิปเรายิ่งชอบทำติดลิขสิทธิ์กับฝ่ายตัดต่อเราอะ จริงๆคลิปอันโรตีก็ติดคลิปอะไรเร็วล่าสุดยังติดอีกฉันรีบไปแก้เลยมันอัพโหลดมันบอกเลยนะเกิดติดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรกับช่องหรอกแต่เราจะไม่ได้เงินไง เงินไปเข้าเขาหมดนะแต่พอพวกได้เงินเยอะๆมันไม่อยากติดไง ติดคลิปนี้ได้เงินเป็นแสนแบบนี้มันก็ไปเข้าเจ้าของลิขสิทธิ์หมดเรียบร้อยเลย
พูดเหมือนได้เงินเยอะนะ
เอา ก็เผื่อเราดังไงเหลือเราดังแล้วคลิปเก่าๆมันได้เงินเราก็จะไม่ได้ไง เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาปิดคลิปแล้วฮะก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านครับ
ไม่เห็นหน้าผม
อ่ะอาจารย์โจพูดนะ
ครับหาแดกก็จบเพียงแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ กลับแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ำแล้วครับ
Subscribe นะเป็นกำลังใจให้พวกเราไปหาแดกที่ไหนก็คอมเมนต์เลยนะฮะ inbox มาในเพจก็ได้อยากให้เราไปหาแดกที่ไหน
ครับ
ให้ค่าน้ำมันสัก50ก็ได้
ครับ
50ก็ลุยได้หมดแหละทั่ว
ครับเดี๋ยวทิ้ง True Wallet ให้ครับ
อุดร
ครับ
ไปครับ
ช่วง กันอินเสิร์ตครับช่วงท้าย รถก็จะเยอะหน่อยผมนั่งอยู่ด้านนอกครับ สไตล์ร้านแบบ สไตล์หรูหราผมชอบมากเลยครับสไตล์แบบนี้ นี่สถานีมีชาครับ จุดเช็คอินจุด ชิมนมครับ นี่มีต้นไม้เครือพันธุ์ด้วยก็ <laughs> ไปทำอะไรครับมาไปพูดอะไรมั่ว มั่วอะไรอยู่ในร้านเขาก็ไม่รู้ครับ ครับเดี๋ยวดูสไตล์ insert ครับสไตล์ insert สไตล์การถ่าย ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตัด กันเลย